เชิญท่านอมรัตน์
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอมรัตน์ โชคปมิตต์กุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะท่านประธานคะในการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา152ในวันนี้นะคะวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากการบริหารงานผิดพลาดล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่เป็นวิกฤตที่ตั้งขึ้นอยู่ลำพังแต่มีอีกวิกฤตหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นและดำเนินมาคู่กันกับวิกฤตเศรษฐกิจด้วยค่ะนั่นคือวิกฤตการเมือง ถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาทางการเมืองได้นะคะก็เป็นการยากมากหรือถึงกับเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ฟื้นคืนกลับมาให้พี่น้องประชาชนคนไทยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งค่ะดิฉันจะพูดถึงในเรื่องของวิกฤตทางการเมืองซึ่งจะขอแบ่งเป็น3ส่วนนะคะคือส่วนแรกคือวิกฤตการเมืองในส่วนของวิกฤตผู้นำและวิกฤตระบบการเมืองรวมทั้งวิกฤตนิติรัฐค่ะเริ่มที่วิกฤตการเมืองวิกฤตของผู้นำก่อนนะคะถึงนาทีนี้คงไม่ต้องพูดกันแล้วนะคะว่าการที่กองทัพส่งแม่ทัพนายกองมายึดอำนาจสามารถยึดอำนาจไปได้ก็จริงแต่ไม่สามารถบริหารประเทศได้ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะกองทัพไทยยังตกเป็นเครื่องมือของเครือข่ายนายทุนใหญ่และฝ่ายจารีตนิยมขวาจัด ทำการแบ่งปันอำนาจและผลประโยชน์กันอย่างลงตัวราวกับฝาแฝดอินจันค่ะ มีความสุขสบายอยู่บนหลังของประชาชนกินอยู่สบายบนกองภาษีอากรของพี่น้องประชาชน ท่านประธานคะระบบการเมือง หลังจากการรัฐประหาร2ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาคือการรัฐประหารในปี49แล้วก็ปี57ได้สร้างระบอบการเมืองแบบใหม่ที่ยังไม่มีชื่อค่ะ ดิฉันจะขอเรียกชื่อย่อไปก่อนว่าเป็นระบอบการเมืองประชาธิปไตยจอมปลอมค่ะ การรัฐประหารเข้ามาบิดเบือนทำลายระบอบประชาธิปไตยและสร้างระบอบการเมืองใหม่ขึ้นมาระบอบหนึ่ง ที่อนุญาตให้พวกเราเข้าคูหาไปหย่อนบัตรเลือกตั้งได้เป็นครั้งเป็นคราวค่ะแต่อำนาจสูงสุดไม่ได้อยู่ในมือของพี่น้องประชาชนอำนาจสูงสุด ที่คอยควบคุมประเทศนี้ไว้ อยู่ในมือของเครือข่ายนายทุนอยู่ในมือของฝ่ายขวาจารีตตลอดมา การที่จะนำระบบการเมืองกลับเข้ามาอยู่ใน เส้นทางของประชาธิปไตยมีได้ทางเดียวค่ะคือเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพื่อนำมาใช้แทนร่างของคสช.ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ อีกวิกฤตหนึ่งที่ดิฉันจะขอพูดถึงก็คือวิกฤตนิติรัฐ ที่เกิดจากการทำนิติสงครามกับประชาชน เกิดจากความลุแก่อำนาจย่ามใจของคณะรัฐประหารสืบทอดอำนาจ ใช้กฎหมายมาปราบปรามประชาชน แทนการใช้กำลังอาวุธแบบเดิมๆ เปลี่ยนมาใช้กฎหมาย ในการแจกคดีความให้กับประชาชน ปราบปรามประชาชนในนามของกฎหมาย จนกระทั่งเกิดวิกฤตศรัทธาสูงต่อสถาบันการเมืองต่างๆ โดยเฉพาะสถาบันตุลาการอย่างชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ ก็ทำไมถึงจะทำนิติสงครามไม่ได้โดยง่ายคะท่านประธาน ก็ในเมื่อคสช.เข้ามาสู่อำนาจได้จากการปูทางของระบบตุลาการภิวัตน์ เมื่อคสช.เข้ามาแล้วแต่งตั้งสนช.สนช.ไปแต่งตั้งองค์กรอิสระ ไปแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งตอนหลังผสมโรงด้วยอีก 250 สวมาช่วยกัน หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดการ โยกย้ายยึดกุมระบบราชการ ข้าราชการคนไหนเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนไม่เห็นด้วย ก็ไม่อาจจะแข็งขืนต้านทานได้ เพราะว่ากลัวภัยจะมาถึงตัว หลังจากนั้นค่ะ เมื่อยึดองค์กรอิสระได้ อาศัยว่ามีนักร้อง อาศัยว่ามีสื่อที่ควบคุมได้อยู่ในมือ ทำการสะกดจิตสังคมขึ้นมา ด้วยการพาดหัวข่าวให้คนไม่ได้สนใจในรายละเอียดของกฎหมาย หลังจากนั้นจะมีกระบวนการทำให้ความขัดแย้งทางการเมือง กลายเป็นคดีความขึ้นมา และหลังจากนั้นคดีความ ก็ขึ้นสู่เงื้อมมือของศาล ศาลที่ความเชื่อของสังคม เข้าใจว่ามีความเป็นกลาง มีความเป็นอิสระ และเรื่องเมื่อขึ้นสู่ศาลแล้วถือเป็นอันสิ้นสุด แต่ศาลรัฐธรรมนูญไทยเป็นแบบนั้นหรือไม่คะท่านประธาน ท่านประธานคะ กฎหมายความมั่นคง ถูกรัฐบาลเผด็จการอำนาจนิยม เอามาใช้จัดการกับคดีความทางการเมืองอย่างไม่ละอาย เพื่อกลั่นแกล้ง บีบคั้น ทารุณ หวังให้กลัว หวังให้เข็ด หวังว่าจะไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจของตัวเองอีก หากใครไม่สยบยอม ก็บังคับทรมาน ด้วยการเอาตัวเข้าไปขังไว้ในเรือนจำ ทั้งๆที่ยังไม่มีคำพิพากษา ทั้งๆที่ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ทั้งๆที่ยังไม่มีการแม้กระทั่งจะสืบพยานนัดแรกด้วยซ้ำ ไม่อนุญาตให้ได้รับสิทธิประกันตัว ทรมานอยู่ในนั้น ต่อเมื่อมีกระแสสังคมจากทั้งภายในและเวทีโลกกดดันมากเข้ามากเข้า ก็ยอมผ่อนให้ประกันตัว แต่ยังตามไปล่ามด้วยกำไลข้อเท้า EM ซึ่งเป็นโซ่ตรวนในยุคสมัยนี้ และด้วยเงื่อนไขการประกันตัว ที่บีบบังคับทารุณ ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ขังให้อยู่ในบ้านไม่สามารถจะออกไปทำกิจกรรมหรือเดินทางได้ท่านประธานทราบไหมคะตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วจนกระทั่งถึงต้นปีนี้คือในเดือนมกรามีประชาชนแล้วก็เยาวชนถูกดำเนินคดีความไปแล้วอย่างน้อย 1,767 รายจาก 1,009 คดีนี่เป็นเพียงจำนวนขั้นต่ำที่รวบรวมโดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเท่านั้นในบรรดาคดีการเมืองเหล่านั้นแบ่งเป็นคดีอาญาตามมาตรา 112 มากถึง 169 คดีคดีความมั่นคงมาตรา 116 มากถึง 116 คดีเป็นคดีพรกฉุกเฉินที่อ้างว่าเอาไว้ใช้กับควบคุมโรคระบาดโควิดแต่เอามาใช้กับผู้ชุมนุมมากถึง 1,428 คดีนอกนั้นไม่รวมถึงพรบชุมนุมพรบคอมพิวเตอร์ข้อหาละเมิดศาลหรือแม้แต่พรบทำความสะอาดก็เอามาใช้กับประชาชนอย่างไม่ละอาย ท่านประธานคะน่าเศร้าที่ชนชั้นนำไทย ยึดติดอยู่ในกรอบความคิดแบบเดิมที่คับแคบเอาแต่หวาดกลัว ว่าสังคมจารีตไทยแบบที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นและคุ้นเคยกำลังจะถูกบ่อนเซาะทำลาย ไม่ยอมเข้าใจว่าระบอบประชาธิปไตย เป็นระบอบที่ถูกออกแบบเพื่อรองรับความเชื่อความฝันที่หลากหลายและมีพื้นที่ให้ทุกคนที่แตกต่างสามารถอยู่ร่วมกันได้ ท่านประธานคะ นี่คือยุคมืดอย่างแท้จริงยุคที่กฎหมายไม่เป็นกฎหมายยุคที่ศาลไม่เป็นศาลและองค์กรอิสระไม่เป็นอิสระค่ะ รวมทั้งเป็นยุคที่เกิดคดีความทางการเมืองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในประวัติการ ต่อจากยุคสงครามเย็นเป็นต้นมา การใช้นิติสงครามกดหัวประชาชนให้เกิดความหวาดกลัวอาจจะช่วยต่ออายุรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ไปได้อีกเพียงเล็กน้อยค่ะท่านประธานแต่สิ่งที่ได้หลังจากนั้นไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้แก้ปัญหาใดๆได้เลย นอกจากจะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่รอวันปะทุ หากไม่รีบแก้ไขไม่รีบถอนฟืนออกจากกองไฟ สุดท้ายสถาบันหลักของชาติไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรัฐสภาศาลและทุกสถาบัน ของประเทศนี้ก็จะพังกันไปหมด ท่านประธานคะการทำนิติสงครามกับประชาชนจะต้องหยุดลงทันที เราจะต้องหันกลับมาตั้งหลักกันใหม่ช่วยกันผลักดันการปฏิรูประบบกฎหมายปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและปฏิรูป สถาบันตุลาการให้สำเร็จค่ะ หยุดการดำเนินคดีการเมืองเพิ่มและสำหรับคดีการเมืองที่ดำเนินไปแล้วก็ต้องหยุดทบทวนโดยกลับมาใช้วิถีทางแนวทางกลไกของระบอบประชาธิปไตยเปิดพื้นที่พูดคุยเพื่อคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งซึ่งจะเป็นประตูบานแรก ซึ่งสิ่งที่จะเป็นประตูบานแรกที่จะทำสิ่งทั้งหมดที่ดิฉันพูดมานี้ได้สิ่งนั้นก็คือการพิจารณานิรโทษกรรมคดีการเมืองทั้งหมดค่ะ ท่านประธานคะเวลาที่แม่ทัพนายพลก่อการกบฏฉีกรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยอำนาจนอกวิถีทางประชาธิปไตย ซึ่งจัดเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดแล้วในระบอบประชาธิปไตย แต่พวกเขาก็ยังนิรโทษตัวเอง ได้ตลอดมาแล้วประชาชนมือเปล่าที่ถูกกฎหมายความมั่นคงกดขี่บีทา เพียงแค่ออกมาใช้เสรีภาพในการชุมนุมเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองที่ถูกรองรับไว้ด้วยรัฐธรรมนูญทำไมพวกเราถึงจะนิรโทษกรรมให้กับประชาชนพวกนั้นไม่ได้ทำไมถึงจะนิรโทษกรรมให้กับอนาคตของชาติบ้างไม่ได้ ในเมื่อความหนักเบาของความผิดเทียบกันไม่ได้เลย ท่านประธานคะการนิรโทษกรรมคดีการเมืองเพื่อสมานรอยร้าวในสังคมไทยเคยเกิดขึ้นมาหลายหนหลายครั้งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยแต่เนื่องจากเวลาที่จำกัดดิฉันจะขอยกตัวอย่าง3ครั้งออกมาเป็นทั้งพระราชกำหนดออกมาเป็นทั้งพระราชบัญญัติคือในปี 2488 ในปี 2499 และอีกครั้งหนึ่งในปี 2521 ในปี 2488 ในสมัยรัฐบาล ในควงอภัยวงศ์ขณะนั้นมีอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มีการออกพรกนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มที่ทำความผิดฐานกบฏ และก่อจลาจลเพื่อปล่อยตัวบรรดานักโทษการเมืองที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนิยมเจ้าในสมัยนั้นซึ่งบุคคลสำคัญมากคนหนึ่งที่ได้รับการนิรโทษกรรมในครั้งนั้นก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรซึ่งต่อมาท่านได้กลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะมีการออกพรบนิรโทษกรรมในปี 2499 ในสมัยรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ออกให้ในโอกาสที่ครบรอบ 25 ทศวรรษ ออกให้ในโอกาสครบรอบ 25 พุทธศตวรรษนะคะให้กับนักโทษการเมืองที่จะถูกจับกุมตัวด้วยข้อหากบฏ หนึ่งในนั้นคือที่ได้รับปล่อยตัวมาที่ได้รับผลจากการนิรโทษกรรมในครั้งนี้หนึ่งในนั้นคือคุณกุหลาบสายประดิษฐ์หรือที่เรารู้จักในนามปากกาศรีบูรพานักเขียนที่พวกเรารู้จักกันดีค่ะท่านประธาน อีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีร่วมสมัยกับท่านประธานคือการนิรโทษกรรมในปี 2521 ในสมัยรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ท่านประธานคะ ภายหลังการล้อมปราบที่ป่าเถื่อนเช้าวันที่ 6 ตุลา 19 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีคนถูกจับกุมตัวนับพันคนและหลายคนในนั้นถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาร้ายแรงหลายมาตราเป็นข้อหาความผิดเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์ พระราชินีและรัชทายาทรวมทั้งข้อหามาตรา 112 ด้วยและมาตราเกี่ยวกับความมั่นคงภายในและภายนอกราชอาณาจักร ท่านประธานคะแต่ต่อมาค่ะปรากฏว่าการพิจารณาคดี 6 ตุลาในชั้นศาล เวทีพิจารณาในชั้นศาลได้กลายเป็นเวทีเปิดโปงความโหดร้ายของเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำกับนักศึกษาประชาชนและในเวทีเดียวกันก็ได้เป็นเวทีที่ยืนยันความบริสุทธิ์ของนักศึกษาและประชาชนในเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 ในปี 2521 เกิดผลกระทบกับรัฐบาลที่เข้ามามีอำนาจภายหลังเหตุการณ์ตุลา 19 รัฐบาลเกรียงศักดิ์ชมนันท์จึงได้ออกพรบนิรโทษกรรมให้กับจำเลยในคดี 6 ตุลาคม 6 ตุลาให้ปล่อยตัวจำเลยในคดี 6 ตุลาทุกคนทันที ท่านประธานคะ นี่คือตัวอย่างของการเปิดประตูบานแรกเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งในสังคมการเมืองซึ่งเคยทำมาแล้วหลายครั้งในอดีต สุดท้ายก่อนที่จะจบการอภิปรายดิฉันอยากจะขอเล่าประสบการณ์ของไต้หวันค่ะ สมัยที่ไต้หวันยังมีระดับพัฒนาการทางเศรษฐกิจใกล้เคียงกับประเทศไทย เพื่อเป็นข้อคิดบางประการให้กับสภาแห่งนี้ดิฉันคิดว่าบทเรียนจากไต้หวันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา ครั้งหนึ่งไต้หวันเคยมีปัญหาทางการเมืองคล้ายกับประเทศไทยคืออยู่ภายใต้รัฐบาลเผด็จการอำนาจนิยมเหมือนกันมีการหมายหัวขึ้นบัญชีดำคนประชาชนคนหนุ่มสาวจำนวนมากที่ออกมาเรียกร้องความเปลี่ยนแปลง จนทำให้คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถพากันหนีออกจากบ้านเกิดรวมทั้งคนที่กำลังไปเรียนระดับหัวกะทิที่ไปเรียนอยู่ในประเทศที่เจริญแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านเกิด ไม่ยอมกลับมาทำงานไม่ยอมกลับมาใช้ชีวิตในไต้หวันอีก พอมาถึงเวลาที่ไต้หวันวางยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์หนึ่งขึ้นมาคืออยากจะเป็นศูนย์กลางการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยากจะมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองแต่กลับพบว่าปัญหาที่ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการแข่งขันในขีดความสามารถในการแข่งขันคือปัญหาเรื่องสมองไหลเพราะฉะนั้น ท่านประธานทราบไหมคะว่ารัฐบาลไต้หวันทำอะไรรัฐบาลไต้หวันได้ตั้งคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งชื่อว่าคณะกรรมาธิการเยาวชนแห่งชาติขึ้นมาเพื่อศึกษาว่าปัญหาสมองไหลเกิดเพราะอะไรและมาแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะค่ะท่านประธานคะ โดยคณะกรรมการเยาวชนแห่งชาติเริ่มต้นจากการยอมรับความจริง และสำรวจปัจจัยเบื้องต้นที่เป็นปัญหาทำให้เกิดสมองไหลแล้วพบว่านอกจากจะเป็นอัตราค่าแรงในต่างแดนที่ได้ค่าแรงสูงกว่าแล้วปัญหาใหญ่ของไต้หวันคือขาดเสรีภาพในทางการเมืองขาดเสรีภาพในทางวิชาการ และสภาพทางสังคมไม่เอื้ออำนวยต่อคนหนุ่มสาวชาวไต้หวัน คณะกรรมการกรรมาธิการที่ตั้งนี้ก็เลยทำการออกมาตรการต่างๆเพื่อดึงดูดคนให้กลับบ้านเกิดรวมทั้งการยอมรับที่จะปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์การเกณฑ์ทหารด้วยค่ะ ขณะเดียวกันกับที่การเมืองของไต้หวันเป็นเวลาเดียวกับที่ผ่อนคลายคือในปีพ.ศ. 2529 ไต้หวันเปิดโอกาสให้พรรคฝ่ายค้านทั้งหมดลงเลือกตั้งแข่งขันเลือกตั้งอย่างเสรีเป็นครั้งแรกและในปีถัดมาปี 2530 ก็กฎอัยการศึกที่ไต้หวันเคยประกาศใช้มาเกือบ 40 ปีก็ถูกยกเลิกค่ะและในที่สุดในช่วงกลางทศวรรษที่ 2530 ระดับ เสรีภาพของประชาชนไต้หวันถูกยกระดับถึงมาตรฐานสากล การเมืองที่เปิดกว้างและนโยบายเชิงรุกของรัฐบาลทำให้วิศวกรชาวไต้หวัน มากกว่า 12,000 คนที่ออกไปทำงานในซิลิคอนวัลเลย์ต่างๆเดินทางกลับบ้านเกิด พวกเขากลับมาพร้อมกับประสบการณ์และกลายเป็นกำลังหลักในการพัฒนาเทคโนโลยีของประเทศทั้งของภาคเอกชนและภาคราชการค่ะรวมทั้งมอริสชางผู้ก่อตั้งบริษัท TSMC ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดในโลกก็เป็นหนึ่งในสมองไหลที่เดินทางกลับไต้หวันในครั้งนั้นด้วยเช่นกัน ท่านประธานคะหากประสบการณ์ของไต้หวันจะบอกอะไรกับเราสักอย่างนั่นก็คือบทเรียนว่าเราไม่สามารถจะพัฒนาเศรษฐกิจได้หากเราไม่ปรับสภาพแวดล้อมทางการเมืองให้เหมาะสมให้ทันยุคสมัย ท่านประธานคะอย่าปล่อยให้ความหวงแหนอำนาจของคนรุ่นเก่าผลักไสคนรุ่นใหม่ที่เป็นอนาคตของชาติออกไป และการมีนิติรัฐรวมทั้งการนิรโทษกรรมให้กับเยาวชนไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะเรื่องแค่การเมืองหรือเรื่องแค่สิทธิมนุษยชนเท่านั้นแต่ยังเป็นการช่วยสร้างสังคมที่เอื้อต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะ การนิรโทษกรรมไม่ใช่เพียงแค่การปล่อยเพื่อนเราแต่คือการปลดปล่อยศักยภาพของประเทศค่ะ ประเทศที่กักขังความคิดของเยาวชนก็คือกักขังความคิดสร้างสรรค์บีบให้มนุษย์หมดความกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทดลอง ไม่กล้าที่จะตั้งคำถามและหมดความสามารถที่จะคิดนอกกรอบ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญจำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจยุคใหม่ ท่านประธานคะคนไทยรุ่นใหม่จำนวนมากนะคะ มีความคับข้องใจกับโอกาสอันตีบตันพวกเขาไม่แน่ใจว่าจะสามารถลืมตาอ้าปากหรือใช้ชีวิตที่มีคุณค่า ในประเทศที่มีโครงสร้างทางการเมืองในประเทศที่มีโครงสร้างทางสังคมอย่างที่เป็นอยู่แบบนี้ได้อย่างไร ท่านประธานคะดิฉันขอยืนยันว่านี่ไม่ใช่การยืนขึ้นมาเรียกร้องความเมตตาจากผู้มีอำนาจ และไม่ใช่การวิงวอนร้องขอการอภัยโทษให้กับเยาวชนของชาติแต่คือการยืนขึ้นมาเสมอกันเพื่อส่งเสียงจากสภาแห่งนี้ไปยังรัฐบาล ไปยังชนชั้นนำทั้งหมดในประเทศนี้ว่าสภาพที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้หากปล่อยทิ้งไว้ ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วประเทศนี้จะเป็นประเทศที่ไม่มีอนาคตค่ะ จะไม่มีอนาคตกันทั้งหมดไม่ใช่ไม่มีอนาคตเฉพาะคนที่ออกมาเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงเท่านั้น แต่หมายถึงอนาคตของชนชั้นนำไทยทุกคนด้วยค่ะก็จะไม่มีเช่นเดียวกัน ช่วยพาประเทศนี้ออกจากเมฆหมอกแห่งความ เศร้า และ ออกจากหนทางที่มืดมิดยาวนานนี้เสียทีขอบคุณมากค่ะ